ใครว่าประตูยูเวนตุสเนี่ย
บุฟฟอน
ไม่ใช่พี่ ไอเนี่ยมันหัวโล้นๆหน่อย
เกียรติศักดิ์รองปากเปล่า
ไม่ใช่เห็นที่คาดผมอยู่บนหัว ปาหมดเวลาไปเลยมาเลยเนี่ย โหภาพยังไม่โหลดเลยอะ ดูเอาเหอะ
อืม เฮ้ยโอ้โห
สวย
ตกบ้านเลย ชิบหายละ เออ
ลงชิดไป
มันขึ้นทางไหนวะเนี่ย โอ้โหบ้านนี้มีตัวด้วยเฮียแล้วกู
ที่เดินไปก่อนนะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยตรงกลางว่ะ
ใช่ใช่พี่ฟอร์ดระวังขวานะ ระวังระเบิดพี่ สัตว์เนี่ยเสือกจริงๆเหี้ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วผมไม่มีเกาะนะ ชิดกำแพงเลย ไม่มีไม่มีเกาะป๊อปแป๊บ
ตรงกลางมีคนนะระวังด้วยทางเนี้ย
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะแป๊บ
อย่าเพิ่งดันพี่ไม่พร้อมก็อย่าดัน เออมาเล่นระเบิด
แต่มันคงไม่สำคัญ เมื่อมันไม่ใช่ชีวิตจริง ฉันไม่ดี
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะทำไมมันรู้ดีจังเลยว่าน่าอยู่ตรงไหน
หลงทางกัน นะ
ทำไม่ไหวกับมึงไง
ไม่ กับกู ที่ฟักชีวิต
แหลกจังวะ
อย่าเอาความฝันของเธอ สิ รู้ไหม
ไม่มีระเบิดวะ หมด
แค่ระเบิดเหรอไอ้สัส
อยากทำร้ายคนดีอย่างเธอ
เออ
เคลียร์ยังเคลียร์ยังพี่
เนี่ยมีสลิงอยู่ข้างล่างชั้นล่าง
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเจอชุดป่ะเป็นชุดแม่งเลย ขโมยขโมย ชมพูแป่นในกูไอ้เหี้ย
โอ้ย
มาแล้วมันจะมาแล้ว
เดี๋ยว หาจากไอคน
ไปตรงกลางยังจะไปกลางยัง แบบ
ไอคนไอคนคิวเดียว ไม่นับนะ
เยอะนะเนี่ย เฮ้ย
อยู่ข้างนอก
มีมี
เร็วเร็วมันน็อกไฟแล้ว
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
อืม เจ็บเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัด เจ็บเลย
ตัวตัวเดียวอ่ะ
อืม
น้ำตา
เอ้าหลังสองชีวิตแล้วเหรอ
ครับก่อน
I'm recalling a teammate.
มีคนติ๋มอีกแล้ว ว่ะ
Watch out! Thanks.
อยู่ด่านฟ้าหลัง บ้านเขียว
แป๊บนะแป๊บ
เดี๋ยว
มันเจอตีบเด้อ
ช้ากับเขาแล้ว ตัวหนึ่ง
Final call. All passengers should be on board immediately.
ตัวฝั่งนี้
ออกก็ได้นะเนี่ย บินหนีดิ ไปแล้ว
บ้านนี้บ้าน ทำอะไร
ลงแล้ว
นี่มันดีมันโดนแล้วอ่ะ
บ้านชัดมีคน
อืมมันยิงผมไปตัวนั้นนะพี่ยิงมันยิงมาพี่
โอเคตัดตึงอีกแยกกูเอาเน็ตหายเอา
เจอบางโรตีดิสัตว์
ต้องทำไมโปรอ่ะ อ่ะ โอ้โหเอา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 
มาสองตัววะ เล่นไม่เป็นเล่นเลย กลางมากลางมาปะ
ก็มีตัวข้างหลังเลย
อะไรของมัน
ได้ก่อนมา
เฮ้ยมันชุบเพื่อนมันมาพี่ อยู่ข้างบนพี่
ไม่เห็นตัวเดียว
เฮ้ย
Help!
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
นี่ทะลุมาจากไหนเนี่ย
เอ้า
Help!
เฮ้ยเว้ย
ไม่รู้
หลังคาไม่ต้องมานะ ผมไม่มีใครมาเลย
มัน ที่แม่งโดดลงมาเฉย
อยู่ไม่งก็ยิงทะลุมาเลยอ่ะสัตว์
Help!
ข้างบนเหรอมาแล้วปอ
มันจากไหนวะเนี่ยพี่
ข้างบน
ตัว
ข้างบนเหรอ เฮ้ยหกคนเลยวะ
ไม่หัวสี่
มามาฝั่งนี้มา
ออกไปชุดแล้ว
ปอตัวนี้ข้างหลัง
รถเป็นเยอะ
โน้หนึ่ง
แล้วมันจะเช็คเลยนะ
ไม่รู้ว่ะ มันติ่มอยู่อ่ะ
จริง
Help!
โอ้โห
เบอร์สองเองเองเขาอยู่ไหนเบอร์สอง
Please recall me.
อ่ะ
รอเล่นเลยนะให้ไปถอดดึง
ตอบลงเร็วนะ ใช่ใช่ใช่
ไปละ
คนเพียบไปดูทรง
ไปหันเป็นเรื่องของเป็นเพื่อนเองเองเท่าไหร่ เอง
ทันไหมเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
I'm recalling a teammate.
ไม่ทัน
ไม่ผมไม่ทัน
ไม่ทัน
วิเดียวอะสัตว์
ได้จะไปอีเวนต์
ปอมายัง
ตัวหนึ่ง
อ่า
วงมันอยู่แถวนี้แหละ
มันแทงมา แทงมาดริดแน่เลยพวกนี้นี่
หมดตัว
จบเท่าไหร่ไม่รู้
หนึ่งศูนย์
ป่าไม่ได้ เขาไปเอาเขาไปหารถนะ หาของ
แก๊ปแก่แม่งน่าเยอะว่ะ
อะไร
นั่นไง
เขาก็ตามมา ไปมา เราจะเฝ้ารถนะ
อืม เอาหลังกันไหม
เดินเข้า พี่วิ่งเข้าวงวงก่อนดีกว่าพี่
เหลือห้าคนเอง
จำต้องจากกัน
บนหลังคาปะ
ใช่ใช่ใช่
บนหลังคาแดงก็ นี่แหละหลังคาซ้ายมือเนี่ย
ยิงไม่โดนเลย
ไม่ใช่ เออนั่นแหละ มัน มันดึงกันใช่ไหมน่ะ มันดึงกัน
เอ้า What the fuck
Victory belongs to us.
มันยอมตายวงอ่ะมันไม่ยอมให้เรายิง ยิงก็เราได้คิวด้วยเรายอมตายวง
ไอ้ตัวนั้นมันยิงมาจากตรงไหนวะอุตส่าห์แอบมีรูยิงมันยิงคุณได้อยู่